ปัจจุบันความต้องการบริโภคเนื้อสัตว์มีเพิ่มขึ้นทั้งความต้องการของประชากรในประเทศเอง และจากต่างประเทศ นอกจากโคเนื้อจะเป็นสินค้าจำหน่ายเพื่อการบริโภคเนื้อโดยตรงแล้ว ยังสามารถใช้ประโยชน์สำหรับเป็นเครื่องอุปโภคทางอุตสาหกรรมเครื่องหนัง จากข้อมูลของกรมปศุสัตว์ในปี 2564 จังหวัดเชียงรายมีการเลี้ยงโคเนื้อเพียง 45,842 ตัวหรือคิดเป็นร้อยละ 0.62 ของจำนวนโคเนื้อทั้งหมดในประเทศไทย ถือว่ามีการเลี้ยงโคเนื้อเป็นจำนวนน้อย ทั้งที่จังหวัดเชียงรายตั้งอยู่ทางทิศเหนือสุดของประเทศไทยในเชิงภูมิศาสตร์ มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศพม่า ประเทศลาวและเมือง 12 ปันนาของประเทศจีน ซึ่งสะดวกต่อการขนส่งสินค้าทั้งทางบกและทางน้ำ นายประภัสร์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้นำคณะทำงานสภาเกษตรกรเข้าพบพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เพื่อกล่าวถึงนโยบายและแนวทางขับเคลื่อนสภาเกษตรกรแห่งชาติประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้เสนอ โครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อพื้นที่ภาคเหนือเป็นหนึ่งในแนวทางขับเคลื่อนงานของสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยนายกรัฐมนตรีให้จัดทำหนังสือเสนอโครงการพร้อมข้อมูล โดยประสานงานผ่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และเน้นย้ำว่าจะต้องเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาคเกษตรกรกับรัฐบาล เพื่อช่วยกันหาช่องทางสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ควบคู่ไปกับการใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพในท้องถิ่น ส่งเสริมการปลูกพืชผสมผสานรวมทั้งต้องให้เกษตรกรใช้ประโยชน์จากนโยบายภาครัฐ จากนโยบายและแนวทางขับเคลื่อนสภาเกษตรกรแห่งชาติและนโยบายของนายกรัฐมนตรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ที่กำหนดให้ดำเนินการนำร่องเลี้ยงสัตว์เพื่อเพิ่มช่องทางรายได้สร้างความยั่งยืนให้อาชีพเกษตรกร หรือ แซนด์บ็อกซ์ปศุสัตว์ ประกอบกับปริมาณความต้องการของตลาดส่งออกโคเนื้อที่สูงขึ้น แต่ปริมาณโคเนื้อที่ผลิตได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายในฐานะจังหวัดนำร่อง จึงดำเนินโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อในจังหวัดเชียงราย และได้บูรณาการร่วมกับบริษัทผนึกกำลังจำกัดในด้านการซื้อขายและการเลี้ยงโคเนื้อ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในด้านสินเชื่อสำหรับเกษตรกร เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรมีอาชีพมั่นคง สนับสนุนด้านการส่งออกโคเนื้อทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ พร้อมทั้งสนับสนุนข้อมูลวิชาการด้านการเลี้ยงและการตลาดโคเนื้อให้กับเกษตรกร